ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพงพะรวยนะครับ เมื่อนี้ก็เป็นเมื่อหวยออกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผิดพลาดไปหลายท่านหลายคนนะครับบางคนก็อาจจะมีโชคมีลาภนำกัน แต่พออาจารย์ลงไป เพิ่นก็เรียกเพิ่นก็บ่เข้านะครับถือว่าบ่เข้าพลาดไปต้องกราบประทานอภัยทุกท่านทุกคนนะครับ ทางช่องพงพะรวยก็ได้มานำเสนอพี่น้องในเบื้องที่ชมกัน ก็ได้ยินข่าวหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่มันเข้างวดนี้3ตัวแตก2ตัวแตก หลายอาจารย์หลายสำนักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์สำนักใดแน่ที่เข้าพี่น้องก็ ติดตามกันไว้นะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ทางช่องพงพะรวยก็จะได้มานำเสนอพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเพื่อเป็นแนวทางงวดต่อไป ครับได้ยินข่าวว่าเรียกพระอาจารย์ไข่ นะครับปู่ไข่ ก็เข้าไปนะครับทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็หลายอาจารย์หลายสำนักที่เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาติดตามเขาเบิ่งมาชมกันเป็นเพียงแนวทางนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องพงพารวย ไว้นะครับเพื่อว่าสิบ่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆที่ต่อไป งวดหน้างวดในเพียมีโชคมีลาภนำกันก็สิได้ โชคได้ลาภได้รางวัลไป ได้กินได้ทานได้สร้างน้ำทำบุญตามต่อไปนะครับ แต่ว่างวดนี้บ่เข้า บ่ถูก ก็อย่าเสียใจนะครับพี่น้องสู้กันต่อสู้กันไป นะครับงวดหน้าวันข้างหน้าก็จะมีของเฮา เพราะฉะนั้นก็เบิ่งมาชม ติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่อง พงพะรวยไว้นะครับเด้อมีคลิปใหม่ๆเด็ดๆก็สิได้มาลงกัน ให้เบิ่งได้ชมกันพิจารณากันไปครับส่วนตัวเลข มีงวดเข้างวดผิดเป็นของธรรมดา ครับก็สิบ่ว่ากัน ก็ได้มายินดีนำปู่ไข่นะครับยินข่าวว่าเพิ่นเข้า ครับตามแบบนะครับว่าเพิ่นสิได้ตัวใด หรือว่ามายินดีนำเพิ่นเพิ่นสิฝันหรือยังหรือจังใดก็มาเบิ่งนำเพิ่นนะครับ คลิปต่อไป มื้อนี้มาเบิ่งกัน
โอ้ยมาแสดงความดีใจครับพระอาจารย์แล้วเนาะ
แสดงยังไงพระอาจารย์บ่ได้ซื้อ
<laughs> เอา
แสดงความดีใจกับ FC ตัวพระอาจารย์บ่ได้ซื้อสิแสดงจังได๋
ก็มาให้อาจารย์แสดงความดีใจครับ FC นำครับผมครับผม
บ่โอ้เอาดีใจนำเด้อ FC ทุกๆคนที่ได้โชคได้หมาน
ครับ
มาหมานตาอาจารย์นี่ล่ะ
เอาอาจารย์ก็ เอาเนาะอาจารย์ ก็ดีแล้วล่ะครับเพราะว่า FC มันสิได้โชคเนาะ
เออเอาคอยโชคคอยโชค
เพราะว่า อาจารย์ก็เป็นผู้เล่าความฝันสู่ฟัง FC เพิ่น ได้โชคได้ลาภเพิ่นก็สิ
เอาก็แสดงว่าสิได้จัดงานดีๆตัวสั่น
ซอยเฮ็ดซอยสร้างอยู่ล่ะแหม จัดงานครับผมต้องจัดงาน
เอาคนมีโชคต้องมาดำเนินการงานที่บัด
โอ้ยคนมีโชค
บ่ได้ดิคันนี้ก็สิคันนี้งวดนี้ก็สิบ่ได้เข้าวัดนี่จักเที่ยแล้วคนมีโชค
<laughs> โอ้ยเนาะเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ <laughs>
ออกตัวไหนล่ะ
บนออก805ครับผม ล่าง
805
ครับล่างออก08
อ๋อ เอาเขาถวายไข่แล้วก็มือลืมจำนี่นะ
นะครับ
เขาถวายไข่ เมื่อเช้าเท่าไหร่เดี๋ยวมันที่บอกฟัง
ถวายไข่ 3,508 ฟองครับผม
โอ้ อุ้ยเขาตรงๆเขาเอาบ่ถือตรงบ่นี่
ตัวนี้บ่ถึกตรงครับแมน
ถือโต๊ดบ่ถือโต๊ดบ่ อันนี้เป็น508อันนั้นเป็น850
ครับผมอันนี้850ครับ อันนี้เป็น508ครับ
เนาะโต๊ดบ่ เขาโต๊ดบ่ถ้ามันถือ
แมนครับ
ก็มีโชคถือว่าซั่น
โอ้ยคนมีโศกเสียดายได้พ่อได้อยากได้กินพ่อได้เฮ็ดบุญอยู่ครับก็สิได้เฮ็ดบุญนำพระอาจารย์อยู่ล่ะ
บ่ มาบ่เฮ็ดก็รอมึงเสร็จแล้วคุ้มซื้อก็คัก
<laughs>
คันพระอาจารย์สุดพระอาจารย์สิบอกว่าซื้อตัวละพันพุ่นเนาะ
<laughs> ครับพระอาจารย์จะซื้อบ่ได้เนาะเรื่องพวกนี้ครับ
พระอาจารย์ซื้อบ่ได้พระอาจารย์บ่ซื้อรับปากแล้วบ่ซื้อดอก
ครับพระอาจารย์ก็เล่าความฝันสู่ฟังแต่ว่าก็850 805ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็สิกลับ6ประตูนะครับพระอาจารย์
มันมั่นใจไปว่าเอาก็ว่าที่ว่านั่น ปูเอาไข่มาทุบเอาไข่เอามันอยู่ใส่เอาไข่ไปทุบหัวน่ะก็สิอีกนี่ก็สิมัน
ครับก็สิมั่นใจตัวนี้แม่นบ่ครับ
แต่ว่าเพิ่นมันได้วงกลมแล้วก็ได้บ่อยากเว้าหลายจังซี่นะ
ครับมานี่ก็ นอกจากนั้นบ่พ่อมื้อคืนนี้ยังมาย้ำอีก
ขึ้นมาย้ำอีก
เอาไข่มาถวาย 3,508 ฟอง นะครับ 3,508 ฟอง
นั่นน่ะ
โอ้ดีใจครับ FC หลายครับอาจารย์ครับ
สาธุสาธุนำละบ่ได้ตกได้มาน
ครับ50เขาใจครึ่งว่าซั่น
ได้ขึ้นก็เอาตัว
ใครครึ่งเขา
ไม่ยังไงได้เนาะ
<laughs> ครับ
ใครก็บ่ได้ยุ่นละเอารถ เขาจ่าย20 บาทเอาได้จะได้เอา20 บาทตัว
ครับ
แต่มันถือก็ถือว่าดวงเขาก็มีซ้ำนั่นนะ
ครับ
ดวงว่าจะได้เต็มก็บ่ได้เต็มมันได้ครึ่งเอาก็ดีใจนำคือเก่าน่ะ
ก็ยังดีเนาะ
ก็ยังดียุ่นล่ะ
ครับก็ยังดี โอ้ยคนมีโชคก็เสียดายหลาย ขนาดพระอาจารย์บ่ซอยบ่ถูกซ้ำมื้อนี้นะ
ว่าสิไล่หนีพุ่นนี่ มานอนเฝ้านั่งเฝ้าอยู่บ่จะได้หยังนำเขา
<laughs> เมื่อคืนนี่เอ้ยมื้อบางแรงนี่ ที่อาจารย์
เมื่อเช้าก็บอกเมื่อคืนก็บอกให้มานอนนำอย่าบ่มา
<laughs> ไอ้นอนหลับตอนบ่ายบางนึงนี่ครับนอนหลับที่ว่าอาจารย์เอิ้นนะกำลังนอนหลับอยู่ดิว่าจะรุ่นเลข
พอดีเอ็นแต่รถท้ายรถออกไปวับวับเอาไปหยังอีกเนาะว่าซั่นดอก
ว่าจะไปน้ำมูจะไปน้ำมูเขามา ถ่ายคลิปนี่แล้วพอดีไปฮอดแล้วจักพากันไปไสเหมิดบาดนี่มูก็ได้ก็เลยกลับขึ้นมาผู้เดียวนี่แหละก็ฮู้ก็คิดว่าเลขอาจารย์เขาคักๆก็ว่าจะไปรับทีมงานมาแล้วก็สิมาถ่ายพร้อมกันซั่นนี่ความคิด
โอ้ท้ายไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
ก็เข้าตัว
เอ้าบ่ได้ดิครับอาจารย์ บัดนี้พระอาจารย์ต้องให้ต่องวดดิบาดนี่
ให้หยัง
ฝันยังครับบัดนี้งวดหน้า
มาฝันด้วยเร็วๆปานนี้ ไม่ใช่เฮ็ดหยังตัว
<laughs> โอ้ยไผบ้าน
อาจารย์ได้เฮ็ดหยังแล้วบ่
ฮะ
นอนอย่างเดียวแล้วฝันอย่างเดียวแล้วซั่นบ่ โอ้ถ้าแม่นสินอนปานใดคันบ่มีคันบ่ฝันมันก็บ่ฝันหรอก
ครับ
ถ้านอนห่างเสียบึดเดียวกันฝันก็คือสั่งฝันจุดโพดเห็นบ่ฝันว่าสิมาถวายใครแต่ว่ารอก่อนน่ะเห็นบ่
ครับ จังซี่ครับพระอาจารย์แม่นอีหลีเพิ่นล่อมือล่อเว้นอีหลีเพราะว่าเว้าไว้แต่หลายงวดแล้วว่าจะทำพิธีว่าจะจัดงาน
วันที่05
ครับจนสุดท้ายมากำหนดวันที่05
เป็นไง เออ
มากำหนดวันที่05จนกำหนดมือกำหนดเว้น
แต่วันที่05บ่มีติมีแต่วันที่5 ติ
บ่มีครับ พอกำหนดมือเสร็จปุ๊บเอาใครมาถวายทันทีมื้อคืน
รถจอดรถไป50คัน50คันในรถ
รถก็มา50คันคือกัน ใครก็ถวายหา
เพราะว่าเพิ่นเคยว่าเพิ่นจะให้7งวดนะนี่มีงวดที่6
3,508 ครับ งวดที่6แล้วครับ ไข่ในงวดที่6แล้ว
เพราะว่างวดนึงบ่เข้าแสดงว่าเพิ่นจะมาเน้นตุนงวดนี้ว่าซั่นแม่นอีหลีตัว
ครับ
แต่ว่ามันก็คือความฝันน่ะว่า
โอ้
เดี๋ยว
ให้ว่า
เอาปิดไปก่อน
ดี
ไปก่อน
ดีใจดีใจ
ไปก่อนนี่บอกตาม
โอ้ย คือบ่โทรไปบอกลูกบอกหลาน ลูก
ปิดก่อนดิ
ปิดก่อน
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดปิดก่อนได้ไหม อยากจะร้องไห้
อยากจะร้องไห้
เพราะว่าอารมณ์ไม่ดีมากๆเลย
เอานะครับเนาะกะเดี๋ยวงวดนี้นะครับกะขอแสดงความดีใจกับ FC ทุกท่านที่ได้โชคได้ลาภครับผม
บนล่าง
นะครับแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านที่ได้โชคได้ลาภครับผมกันนี่แหละครับวันที่5นะครับวันที่05ก็กำหนดมือไว้แล้วนะครับที่พระอาจารย์เพิ่นกสิ ถวาย ทำพิธีนะครับจะมีพิธี
ขอขมา
ขอขมาภูมิ
แล้วก็คารวะ
คารวะนะครับพา
คน
สั้นบ่เดี๋ยวนี้
ยมเฮ็ด
สั้น
มันต้องผิด
อ๋อ
นะครับก็จะพาญาติโยมเฮ็ด
สั้นแต่ตั้งนิสัยนิสัยขา
ก็นั่นน่ะก็คือคนมีโชคเป็นผู้ ต้นเป็นผู้มาดำเนินการแต่คนไม่โชคบ่มาดำเนินการคนไม่โชคก็บ่ต้องเข้ามาวัดนี่อีก
ไม่มาก็ได้นะคะ
เอ้าบ่ได้ว่า
ไม่มาก็ได้นะคะ ไม่ก็บอกว่าดำเนินการไม่มาก็ได้นะคะ
ครับ กะจังใดกะรอติดตามนะครับกับหลายๆสำนักกับเข้ากันนะครับเนาะซึ่งกะ ที่แอดโชว์ให้เบิงนะครับสำนักที่ถูกกับหลายสำนักอยู่นะครับกับจังใดกะรอติดตามครับผม นะครับเดี๋ยวจังใดสำหรับแนวทางของวาจารย์ครับปกตินี่คือต่องวดได้โหลดครับ พรุ่งนี้รอติดตาม
บนล่าง
งวดวันที่ 16ธันวาคมครับผม นะครับเอาสำหรับในส่วนนี้ครับผมแอดกะ จะฝากไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวจังใดกะรอชม คลิปนะครับได้ตัวเลขได้แนวทางแอดก็จะเฝ้านำลงเสนอครับผมเอาจังใดกะโอ้จังใดกะขอบคุณพระอาจารย์ทักหลายๆครับผมวันนี้
สาธุสาธุสาธุ
ถูกขอบคุณท่าน FC นำครับผม ครับให้ FC ได้โชคได้ลาภพ่อมีอยากมีกินพ่อได้ค่าปลาทูค่าน้ำปูน้ำปลาครับพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
สวัสดีครับ
เจ้าบ่ซื้อบ่เจ้าบ่ซื้อบ่
โคตรอารมณ์ไม่ดี บ่ได้ซื้อใต้ดิน
ก็คือเว้าอยู่นี่เด้